แม่งเงียบว่ะร้านวันนี้ วันอะไรวะเนี่ยวันพฤหัสเงียบชิบหายเลยออกนอกดีกว่าเดี๋ยวไปหาคอนเทนต์อะไรดีๆทำกันดีกว่าลองดูดิว่าวันนี้วันพฤหัสรถซิ่งแม่งออกกันหรือเปล่าเวลาเนี้ย 11 โมงกว่าดูดิบนท้องถนนจะมีรถวิ่งปะดูกันไป เดี๋ยววันนี้เราจะไปแถวปทุมกันตลาดพูนทรัพย์ดูดิว่ารถซิ่งแม่งเยอะหรือเปล่าไปขึ้นรถลุย แม่งเฟลอ่ะ ครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่เจอเลย สงสัยนะมีสองอย่าง กลัวฝนตกรถซิ่งนะรถสวยๆนะกับทำงานอ๋ออีกอย่างหนึ่งคือยังไม่ตื่นขี่มายันพูนทรัพย์แล้วจากร้านยังไม่เจอรถซิ่งสักคันเลยแม่งไปไหนกันหมดวะเดี๋ยวพาเข้าไปแนะนำตลาดพูนทรัพย์หน่อยดีกว่าเขาขายอะไรกันบ้างนะตามตลาดเลยก็แล้วกันไหนๆก็มาแล้วถ้าเราเจอรถสวยๆเดี๋ยวเราถ่ายในตลาดเลย แต่ก่อนที่เราเจอรถสวยนะถ้าเราเจอร้านอะไรที่แม่งเฟี้ยวๆราคาเด็ดๆอ่ะเราก็แนะนำมันก่อนเลยก็แล้วกันไม่ได้ตั้งใจจะมาถ่ายด้วยแต่มาแล้วไม่อยากให้เสียเวลาเสียเที่ยวแต่อย่างน้อยต้องเจอนะเอาไปดูตลาดกันก่อนก็แล้วกันไป เจอแล้วร้านหนึ่งเข้ามาในตลาดพูนทรัพย์แล้วรู้สึกว่าจะเป็นร้านไอ้ทำที่ทำราวตากผ้าหรืออะไรเนี่ยที่เป็นสีสีลุ้งอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองไปถามเขาดูกันแล้วกันว่าอุปกรณ์ชิ้นเนี่ยมันถูกใส่อยู่ในรถเนี่ยเขาจะเรียกว่าอะไรแต่ตามภาษาเรามันก็คือเหล็กที่ดัดไปดัดมาแต่ว่าจะลงไปถามเจ้าของร้านกันแล้วกันว่าศัพท์ของการแต่งรถเนี่ยข้อดีของมันเนี่ยมันคืออะไรค้ำ C X bar ทั้งหลายแหละเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของร้านกันไป มาแล้วเดี๋ยวเจอกัน สวัสดีครับพี่ ไปไหนแล้วเจ้าของร้าน เดินอยู่แวบๆอ้าวว่าไงเซฮัลโหลพี่ชาย
เล็กเมียเยอะเว้ย
สวัสดี
อ้าวอะไรเนี่ย
พี่ทำอะไรอยู่
ทำงาน
ทำงานเหรอทำงานก็ก่อน
ทำไมมาอย่างเงี้ย
สัมภาษณ์ก่อน
เปียกหมดแล้ว
ไม่เป็นไร พี่ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
พี่เยี่ยมครับพี่เยี่ยมครับ
เยี่ยม
พี่เยี่ยมครับ
พี่เยี่ยม X bar ตามภาษาที่คนรู้จักกันนะตามรถซิ่งรังสิตหรือว่าโซนเนี้ยพี่ทำอะไรนะ
X bar ครับ
ร้านอะไรนะ
โชค X bar ครับ
เหล็กนี่ใช่ไหมไอ้นี่ที่เรียกว่า
ใช่ครับ
X bar แล้วพี่นะมันอยู่ในรถอุ้ยแล้วเอาร้อนๆไม่ถือ พี่ชายผมเองฮะ
ไม่ถ่ายอะไรเนี่ย
เดี๋ยววันนี้แนะนำร้านก่อนวันนี้ผมผ่านมา จะไปหาถ่ายรถกันไม่มีรถให้ถ่ายถ่ายพี่ก่อน
ว่าเขาได้ผมเลย แหมมา
ฝากร้านหน่อยพี่
ก็ร้านโชค X bar ครับตลาดพูนทรัพย์ปทุมธานีรับทำ X bar C bar ทุกรุ่นทุกแบบขึ้นสดได้หมด
ขายแพงไหมพี่
แพง
แพงนะสินค้าคุณภาพนะ
อยากถูกๆไปซื้อจีนนู่น
เนื่องจากว่า มันเป็นแบรนด์ที่คนไทยทำนึกออกไหม หัวคิดเนี่ยออกมาจากคนไทยไม่ว่าจะเป็นงานไทยเทแท้งานไดสีงานที่แบบติดตั้งให้ตรงรุ่นน่ะกับรถทุกรุ่นน่ะ คือคนไทยคิดนะสนับสนุนการซื้อขายของไทยมันดีกว่าที่เราไปซื้อของจีนเพราะฉะนั้นแล้วคุณภาพมันมาพร้อมราคาราคามันแพง แต่มันก็ดีกว่าอันนี้คือเรื่องจริงไม่เชื่อลองใช้ดู
มีรับประกันด้วย
มีรับประกันให้ด้วย
ใช่ถ้าลอกถลอกเปลี่ยนฟรี
เปลี่ยนฟรีนะถ้าลอกถ้าถลอกแล้วถ้าไปเลียมันแล้วมันลอกอ่ะ
เปลี่ยนฟรีอย่างเดียว เสียว
เสียว
มันลอก
เคยลอง
เสียวมันลอก
เคยเลียจนลอกยัง
เลียดิ
ใช่เหรอลอกไหม
ต้องลองเนี่ย
ลอกไว้
<laughs> โอ้โหจากไหนเนี่ย
โอเคไหมเดี๋ยวไปดูสินค้าร้านพี่เขาหน่อยนิดเดียวป่ะ
อะไรไม่ดีก็ตัดออกไปนะ
5 4 3 2
เจอแล้ว วันนี้เราไม่เจอรถซิ่งแต่ว่าเราเจอรถสวยก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวลุงไปขอพี่เขาถ่ายกันรู้สึกว่าจะเป็นเจ้าของร้านสติกเกอร์ของตลาดพูนทรัพย์ชื่อร้านจ๊ะเอ๋ หลายๆคนที่เคยมาตลาดพูนทรัพย์น่าจะรู้จักกันดี เดี๋ยวเราให้ลองกล้องลองแพนไปหารถหน่อย คันข้างหน้านี่เลยนี่เขาเรียกว่าแนวอะไรไม่รู้แต่รู้อย่างเดียวว่าแม่งโคตรสุด ไม่รู้มีคนมาถ่ายยังนะ ไม่รู้ว่าหลายหลายรายการเขาถ่ายหรือยังแต่ว่าเราเจอเราก็ลงไปสอบถามมาแล้วกันว่าเป็นหนึ่งในรถที่เราชื่นชอบกันแน่นอนใครก็อยากมีต่อให้คนเล่นรถซิ่งเล่นรถเก่าเล่นรถโทเล่นรถสปอร์ตก็อยากมีแนวเนี้ยผมเชื่อเหลือเกินเพราะฉะนั้นแล้วเราลงไปดูกันดีกว่าว่าเขาทำอะไรมาบ้างจาก Raptor เดิมๆเนี่ยมันกลายเป็นสภาพนี้ มันใช้เงินเยอะไหม ช่วงล่างอะไรทำอะไรยกประมาณไหนเดี๋ยวลองไปดูกันก็แล้วกันครับไป ตอนนี้เราอยู่ที่ Raptor คันนี้นะทะเบียนเนี่ยให้ดูทะเบียนเลยนะครับดูแค่ดูทะเบียนก่อน5กไก่ถอถุง1313ทะเบียนแม่งก็สุดจีแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูยางกันดีกว่า ดูล้ออันนี้เป็น Raptor นะน่าจะประมาณรถประมาณปีที่แล้วนะคันนี้ โดยสติกเกอร์ อ๋อพี่เขาเป็นกู้ภัยด้วยนะครับรถอุปกรณ์ตัดทางเพราะฉะนั้นแล้วในท้ายกระบะเนี่ยผมว่าน่าจะอุปกรณ์เนี่ยน่าจะแน่นเลยแน่นตึ๊บเลย นะยาง ล้อยางนี่ขนาด20นะเนี่ย เป็นยาง35นะคูณ 12.50 R20 LT ยี่ห้ออะไรวะ ล้อยี่ห้อล้อเขาก็สวยนะทำสวยนะ ขอบ20เองทำไมทรงมันดูหล่อจังวะเอาว่าดูเป็นแนวทางการแต่งกันแล้วกันนะ บางคน เหมือนจะเป็นข้างบนเป็นอลูมิเนียมป่ะอลูมิเนียมแล้วก็เป็นแผ่นยาง เหมือนงานสร้างมาเองทั้งหมดอะ สร้างเองหมดอะ ดูจากโช้ค ก็ยังเป็นตัวของ Raptor อยู่ ตัวนี้เป็นฟ็อก ข้างล่าง เดี๋ยว ทักทายแล้วทักทายแล้วทักทายแล้วมีเสียงแต่ด้วย อ๋อ ถ่ายรถเขาก็จะว่าเอาหรือเปล่าเนี่ย แม่
สี่อันอ่ะ
สวัสดีครับพี่เอกครับผมมาเจอรถพี่
มีเป๊กว่าไง อืม
เลยเก็บไว้อยากเก็บเป็นแนวทางหน่อย
อืม
ว่างปะล่ะ
ไม่ว่า
ถามอะไรนิดนึงดิ
ว่าเลย
ฮะ
ว่า
จะได้ถามพี่ไง
ถามว่า
คันนี้คันที่ไหน ทำที่ไหนมาละพี่อันเนี้ยตัวเนี้ย
ทำเอง
ทำเองเลยเหรอ
รถคันไหน
นี่ Raptor เนี่ย
คันนี้ไม่ได้ทำอะไรก็ทำเองแค่ซื้อล้อมาใส่ยกแค่นั้น
เป็นแนว Raptor อันนี้ พี่เอ๋นะครับพี่เอ๋ เจ้าของร้านสติกเกอร์จ้าเอ๋แห่งตลาดพูนทรัพย์นั่นเองสุดหล่อพี่ชายเราเองแหละ คนนี้สุดยอดทั้งเรื่องน้ำใจทั้งเรื่อง
พี่น้องพี่น้อง
สุดยอดครับพี่แต่แล้วตอนนี้เราอยู่กับพี่เอ๋นะ จ้าเอ๋นะครับจ้าเอ๋สติกเกอร์นะครับเดี๋ยวผมถามก่อนผ่านรถ Raptor คันนี้
จ้ะ ถามไม่ดีนะ
ผมถามพี่เอ๋ก่อนเลยเนี่ยเขาเรียกว่าแนวอะไรพี่แนวนี้พอรู้ไหมหรือว่าตามใจชอบ
ไม่ใช่อ่ะแนวนี้มันก็
มันมีชื่อแนวมันไหมพี่
เป็นอารมณ์ของ ยุโรป
แนว
กับบ้านเราจะต่างกันใช่ แนวเป็นแนว adventure ของพวกตระกูล Ford F150
ครับ ทำอะไรไปบ้างอะพี่มันถึงสภาพนี้หรือมันมาเดิมๆอย่างเงี้ย
ตัว Raptor ตัวนี้เหรอ
ใช่
ตัว Raptor ตัวไอ้ Raptor ตัวนี้พี่เบิกล้ออย่างเดียวเลย ครับเบิกล้อกับยางนะฮะส่วนต่างก็ยก body อย่างเดียวนะไม่เกี่ยวกับช่วงล่างเขาช่วงล่างก็คือเขาโอเคอยู่แล้วล่ะ
ยกแต่
ยก body หนีขึ้นมา 3นิ้วให้หนีล้อ
ให้มันสูงขึ้นมา ทรงนี้ 3 นิ้ว
นะฮะ ครับขยับ
ล้อนี่มันออฟเซ็ตมันเยอะนะพี่นะลบเยอะไหมพี่
-44
ลบ44
ใช่
ยางใช้เป็น 35
ยาง ใช่35 35 20อะไรนะฮะ
ลุยไหมพี่หรือจอดโชว์ คันนี้ใช้งานไหม
คันนี้ใช้งานช่วยเหลือ หลายคนละ
อ
ช่วยเหลือคนนะฮะ
๋อช่วยเหลือแนว
ครับ
เป็นกู้ภัย
ครับ
ใช้งานได้จริงทุกอย่างนะเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ในรถพี่เขา
นี่ครับ
สุดจีเลยอ่ะ นะ
ครับ อุปกรณ์ตัวนี้เป็นอุปกรณ์เป็นเครื่องตัดทาง
เคยเห็นกันหรือเปล่าเนี่ยรถกู้ภัยเนี่ยทรงเนี้ย
อุปกรณ์ตัดทาง
เวลาออกไปนี่ก็คือใช้พวกนี้ของพี่เป็นพวกอุปกรณ์ตัดถ่างโดยเฉพาะอะไรใช่ป่ะ
ใช่ รถบัสรถ10 ล้อรถกระบะรถเก๋งที่ชนกันที่ติดอยู่รถใช
พวกติดภายในนะ
่
เฉพาะเครื่องมือชุดเท่าไหร่เนี่ยพี่ชุดเนี้ย
ชุดนี้รวมกับผู้ใหญ่ใจดีแล้วตัวเต็มมันนะ1.4 ล้าน
1.4 ล้าน
ใช่1.4 ล้าน 1.4 ล้าน
ซื้อรถกูได้2 คัน
<laughs> ใช่ล้านสี่
ละนี่นะพี่คือเครื่องตัดถ่างไงนะล้านสี่
ใช่แต่มันจะมีฟังก์ชันมาอีกนะอย่างเช่นอาจจะมีโซ่มีหูลากมีหลายอย่างอุปกรณ์แต่มันใส่บนรถไม่หมด ใส่บนรถไม่หมด
โคตรใจดีเลยซื้ออุปกรณ์ล้านสี่ช่วยเหลือคน
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นะ แล้วไม่ใช่อย่างเดียวรถพี่เขาไม่ได้คันเดียวนะรถตู้พวกอุปกรณ์กู้ภัยอีกแบบเต็มที่อ่ะเดี๋ยววันหลังมาเดี๋ยวถ้าเขาอยู่เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูก็แล้วกันคันนี้
ครับ เยอะ ใช่ ใช่
เราคันนี้แต่ตอนนี้เดี๋ยวไปดูด้านหน้ารถพี่เขาหน่อยดีกว่าโคตรหล่อเลยน่าจะเป็นคันหนึ่งเดียวในไทยนะ Raptor ที่เป็นทรงเนี้ย
ถูก
น่าจะเป็นคันเดียวในประเทศไทยอ่ะเพราะยังอยู่ในวงการรถมาก็ยังไม่เคยเห็นนะ พวกนี้บันไดข้างนี่มันมาอย่างนี้อ่ะพี่หรือว่าไงฮะ
Standard ครับ
standard ก็คือ Raptor มาแบบนี้
ใช่
บางคนนี่มาสั่งทำเองแล้ว
ไม่มีอ๋อใช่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  บางคนสั่ง
ยก3 นิ้ว
ยก3 นิ้วแล้วก็ขยับกันชนหน้ามันนิดนึงสไลด์นิดนึง
เนี่ยเห็นไหมรายละเอียดอย่างเยอะเห็นป่ะกันชนมันอยู่นี่
เพื่อไม่ให้เสียทรงไงครับสไลด์นิดนึง
เขาสไลด์กันชนมาได้อะคิดดูก็แล้วกัน
ใช่ ด้านหน้าไม่มีอะไร
ใครก็กล้าทำบ้างอะวงวินครบเลย
ใช่ อันนี้ใส่เองทำเองแปลงเอง
ทะเบียนก็แล้วเนี่ยเห็นไหมขนาดพี่เขาพี่เอ๋อายุเท่าไหร่นะปีนี้
จะ50แล้วครับ
หน้าอ่อนกว่าผมอีก นะแล้วดูสไตล์การแต่งรถแต่ละคันนะตั้งแต่ผมเห็นเขามาตั้งแต่
อ๋อเหรอ
VIP เอยหรือว่าแม้กระทั่งจะแต่งรถให้คนอื่นนะแม้กระทั่งรถผมเองเนี่ยเขาก็ออกแบบแบบสุดยอดจริงร้านสติกเกอร์มันต้องร้านเนี่ย
ใช่ก็ การ การออกแบบต้องคิดว่าเป็นรถเราไง
ต้องเอ๋เนี่ย
ครับรถเราถ้าไม่คิดว่าเป็นรถเราเราจะไม่ใส่ใจ
ผลงานเยอะไหมพี่ทำไปเอาแบบคร่าวๆปีประมาณกี่คันดีวะ
ไปดูใน เพจ ใจสติกเกอร์ตลาดพูนทรัพย์ดีกว่า
ผมว่าหลักหมื่นอะ
ไปดูในเพจดีกว่า
นะ เพจพี่เอ๋เพจอะไรนะพี่ฝาก
ใจเอสติกเกอร์ตลาดพูนทรัพย์
จ้าเอ๋สติกเกอร์ตลาดพูนทรัพย์
ทำมือลงมือเองกับน้องๆนะครับไม่ได้จ้างใครมาทำ
ใช่ ทีมงานนี้สุดยอดจริง
ครับ
สติกเกอร์นี่ก็ฝีมือพี่เขาเอง
ครับ
ของเดิมมันมีมาไหมพี่ไอ้จมูกแบบเนี้ยไม่มีทำเองอีก
ไม่มีฮะไม่มีใช่ ใช่
สุดยอดจริงๆ
อันนี้เป็นแม่เหล็ก อยากช่วยเหลือสังคมก็เอาออก อยาก
อยากใช้งานไปเที่ยวกับครอบครัว
ใช้งานส่วนตัวก็เอาออก อยากวันนี้
อ๋อเป็นไง
อยากช่วยเหลือสังคมก็เอามาติด
ล้ำอ่ะ
อันนี้เหมือนกันครับองค์กรเหมือนกันเอามาติด
ล้ำไหม คนถ่ายงงเลยเฮ้ยแม่งมีด้วยวะเนี่ย
ครับ
เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันว่ะ
ครับเอาออกมาติดใช่ง่ายๆครับ
แต่งตัวออกแนวพระเอกอันนี้ร้านชงกาแฟที่เกาหลีชื่ออะไรนะ
ถูกเดี๋ยวนี้ไม่มีไม่ได้
แน่นอนนะ
<laughs> ครับเดี๋ยวนี้ไม่มีไม่ได้เดี๋ยวนี้ไม่มี
โอเคพี่เอ๋เดี๋ยวฝากร้านพี่เอ๋ไว้ด้วยนะครับโอเคแล้วขอบคุณมากครับพี่เอ๋นะเดี๋ยวฝากร้านไว้หน่อย
ครับ ครับขอให้กิจการเป็นรุ่งเรืองน้องๆครับ
ขอบคุณมากครับพี่ชายรักกันเสมอทำรถร้านพี่เอ๋ได้ตั้งแต่
อืม
สมัยขี่วิออสคันเดียวอะ
ครับ ตั้งแต่สมัยที่เขาไม่นิยมคาดข้างจนเดี๋ยวนี้เขานิยมกัน <laughs> ครับ
นะ ใช่ เดี๋ยวนี้มันไหลไปไหนต่อไหนแล้ว นะตั้งแต่ผมมีรถวีออสคันเดียวตอนนี้ปั่นจักรยานแล้วพี่ไม่เหลือ
ใช่ <laughs> ปั่นจักรยานล้อซี่ล้อเป็นทองโอเคครับสวัสดีครับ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 
โอเคสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ อายุเท่าไหร่แล้ว
29พี่
โดหน้าอย่าง40ใช่เหรอวะ
ใช่
เอาไปเข้าเรื่องก่อนดีกว่า ตามไปดู รถซิ่งตามท้องถนนนะด้วยรายการของเราเนี่ย จะไม่นัดใครถ่ายทั้งนั้นนะครับถ้าใครอยากถ่ายก็ inbox ส่วนตัวมาก็แล้วกันนะฮะใน Facebook Pex Racing นะครับ แต่คอนเทนต์ของเรานะโปรเจกต์ของเราเนี่ยคือเราตามถ่ายรถซิ่งบนท้องถนน ถ้าเราวิ่งไปเจอถ้ารถสวยเข้าตาเราถ่ายขอแบบขออนุญาตถ่ายนะครับถ้าเขาให้ถ่ายก็ถ่ายถ้าไม่ถ่ายก็ไม่เป็นไรเราก็ถ่ายคันอื่น ผมคิดว่าเราเป็นรถซิ่งด้วยกันเนี่ยเขาน่าจะยินดีนะครับทุกคนแต่งรถอยากออกสื่อ นิดนึงนะของเราอาจจะเป็นสื่อใหม่แต่ว่าเราก็ตั้งใจทำ เพื่อรถซิ่งอ่ะจะได้ยิ้มกัน EP 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ยคงยังเป็นรถซิ่งแถวนนทบุรีก่อน เดี๋ยวพอต่อไปเจอกันแน่นอนต่างจังหวัดเดี๋ยวค่อยดูฮะ Pex Racing เนี่ยไปเยือนทุกจังหวัดเลย รถซิ่งที่บอกว่าเมืองไหนเทพๆอะไรเงี้ย นะครับชลบุรีอาจจะเป็นระดับหลังๆหน่อยเพราะว่าชลบุรีรถซิ่งเยอะ นะครับแล้วส่วนใหญ่คนก็ชอบไปด้วยชลบุรี